บ่ได้บ่ได้มาทางเดียวกันสิย่างสวนกันแม่นบ่
หือ
อันที่เว้าที่เว้าความฝันเว้าความฝันผู้เฒ่าสองคนเนี่ย
เออเพิ่นมาทางพี่ แต่ว่าข่อยอยู่พี่ข่อยอยู่เฮียนข่อยพี่
เจ้า โอ้เจ้าอยู่เฮียนแต่เพิ่นย่างมาหาอยู่เฮียน
เออเพิ่นจอดรถไว้เพิ่นย่างมาเพิ่นเพิ่นเล้ยควักมือใส่ข่อย
โอ เพิ่นควักมือใส่
เออ ควักมือใส่ข่อยเพิ่นว่ามาพี่มาพี่ล่ะมาพี่ข่อยเลยว่าผู้ใดจังสิมาควักมือใส่ข่อยว่า
อืม
คือบ่เคยเห็นหน้าข่อยเลยว่าจั่งซี้
ยายได้ย่างออกไปหาเพิ่นบ่
เออบ่อยากได้บ่เลขเพิ่นว่าบ่ได้ว่าไปเลขข่อยก็ย่างไปโลดแล้วเนาะ
โอ้ พอตะวันบ่อยากได้เบอร์เลขก็ฟ้าวรู้ซะเลยแม่นบ่
<laughs> เอ้ยอือโอ้ยก็อยากได้แล้วเนาะพ่อใหญ่จะได้มาตัวใดข่อยเลยว่า
เออ
เพิ่นเลยว่าซื้อเอาเด้อแปดหกเจ็ดเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
อืม อันสองตัวบ่ให้บ่ข่อยว่าให้บนแล้วก็ให้ล่างมันจะไปหยังข่อยว่าเพิ่นเลยว่าบ่มีมีแต่สามตัวพ่อให้แต่สามตัว
บ่มีมีสามตัวให้แต่สามตัวเท่านั้นล่ะติ
เออให้แต่สามตัว ข่อยเลยคิดว่าเพิ่นให้แล้วตัวอยู่นี่ข่อยว่าหาหนึ่งก็เลยนะข่อยคิดว่า เลขที่เฮียนน่ะก็แต่ว่าหลายเจ้าอยู่เนาะศูนย์สองสองศูนย์
มีอยู่เด้หนึ่งสองศูนย์ก็หลายอาจารย์อยู่เพิ่นให้เพิ่นเอาคือสิตรงกันดีแท้ผมว่าอยู่
อืม ก็จังว่าล่ะแหล้วแต่ว่าก็บ่ถิ่มเด้ข่อยก็สิว่าไว้อยู่เด้
เออเอาไว้หน่อยๆก็ได้
อืม แต่ว่ารถคันนี้มันล่มสามมื้อเรียงกันเนี่ย
ใส่
นี่คันแดง
มันตั้งอยู่ซื่อล่ม
อืมตั้งอยู่ซื่อล่ม
บ่มันตั้งบ่ดีซื่อบ่เนาะ
โว้ยล่มสามเที่ยบ่ฝนบ่ตกบ่หยังนี่มันล่มนั่นน่ะ อืม
ตั้งก็ตั้งขาแบบนี้ล่ะแม่นบ่
เออตั้งกำลังขาแบบนี้ล่ะยามมื้อเช้ามาหงายสองปางงางอยู่
อืม
บัดนี้ข่อยว่าเขาก็มาตั้งอีกก็หงายอีกเขาตั้งอีกก็หงายอีกสามเที่ยพุ่น
บ่ ทะเบียนมันตัวใดฮะนี่ โอ้ยห้าห้าสองหนึ่ง
อืม นั่นล่ะเลขทะเบียนมันข่อยก็ว่าสิซื้อไว้อยู่เด้ แต่ว่าข่อยว่าหนักคือตัวสามตัวนี่
แต่ว่าบ่มักบ่หนักคือจังอั่นผู้เฒ่ามาบอกแม่นบ่
เออผู้เฒ่ามาบอกกันผู้เฒ่ามาบอกแต่เก่า มันตรงแม่ก็สิว่า
อืม
มันบอกตัวใดก็ตัวนั้นเลยแม่คันผู้เฒ่ามาปีนึงมันสิมาเที่ยนึงให้เห็นเที่ยนึงเท่านั้นล่ะ อันเที่ยวมาเป็นเสียงนี่งวดนี้ล่ะเป็นตนเป็นตัวข่อยเห็นน่ะ
เป็นโตคนเลย
เออกับงวดเพิ่นขี่ช้างมาน่ะแม่งวดมันออกเก้าหาน่ะแม่เพิ่นขี่ช้างมาช้างกับช้างเผือกข่อยเว้าให้เจ้าฟังนั่นแม่
อื
มีผู้ชายสองคนผู้หนึ่งขับน่ะหัวช้างเพิ่นนั่งแม่ใส่กระโจมหัว
ม
ใส่ชุดขาวน่ะเพิ่นว่าเพิ่นเป็นพ่อข่อยแต่ชาติก่อนเพิ่นนำหาข่อย
อืม อืม
เพิ่นนำหาข่อยบัดเพิ่นเลยว่า พ่อติดป้ายกระบาดไว้อยู่อยู่มือว่าซั่นเพิ่นว่าพ่อแต้มไว้อยู่ เบิ่งกันไหนล่ะเบิ่งมือโตกันนะจังข่อยเลยเด้เพิ่นเบิ่งสิ
อืม
เพิ่นเลยว่าโอ้ยลูกสาวพ่อตัวนี้เพิ่นว่า
เออ
เพิ่นก็เลยข่อยไปอาบน้ำมนต์เพิ่นเฮ็ดน้ำมนต์ให้ข่อยอาบ
เออ
แล้วเพิ่นก็นั่งไปในหลังช้างพ่อแล้วบาดนี้พ่อนำหามานี่จักเท่าใดปีแล้วเพิ่นว่า อืม ลูกสาวพ่อตัวนี้พ่อพ่อแล้วพ่อแล้วเพิ่นว่าก็จังว่ามันเที่ยวให้เลขข่อยเห็นบ่ มือข่อยกากบาททั้งสองข้าง
อืม
เพิ่นเบิ่งมือข่อยก่อนเด้นั่น อืม เยี่ยงกะกากบาทเยี่ยงกะกากบาท
กากบาทจังได๋
นี่เด้
อ๋อมีกากบาทอยู่กลางอะนะ
อืม เออยังกะกากะบาคือกันื
อ ม
เพิ่นได้ว่าพ้อแล้วว่าซั่นพ่อแต้มไว้
มีเครื่องหมายคูณ
เออเพิ่นแต้มไว้แต่ข่อยอยู่เทิงสวรรค์พู้นข่อยลงมาอืม
เพิ่นว่า ฮ้วย
เพิ่นให้ข่อยลงมาช่วย
แสดงว่าชาติก่อนยายได้อยู่เทิงสวรรค์พุ่นตอนนี้
เพิ่นให้ข่อยลงมาช่วยคนทั้งโลกเพิ่นว่า
อืม
ใส่สูทขาวผิวเพิ่นนี่ใส พ่อใหญ่เฮง
อื
ข่อยก็ถามเพิ่นก็คักข่อยว่า
ม
อันคันว่าเป็นพ่อคือมาให้ลูกทุกข์ยากแท้ข่อยว่าอืม ให้มา มันอยู่ในสวรรค์นั่นมันสบายโพดว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นว่าข่อยสบายให้ข่อยลงมาพ้อความทุกข์
อืม อืม
อืม แล้วให้ช่วยคน ให้มาช่วยคน แบบว่าให้มาเว้าเรื่องธรรมเรื่องศีลเรื่องธรรมให้คนฟังนั่นแหม อืม
อืม
ว่าง่ายๆว่าให้เราแผ่เผยศาสนานั่นแหมพ่อใหญ่เฮงเว้านำแต่ความดีนั่นแหมไปหั้นไปนี่คันเขาว่าเล่นชู้เล่นผัวจั่งซั้นจั่งซี้เราก็บอกว่าอย่าไปเล่นเด้อมันบาปมันหยังแหม
อ๋อ อืม
แต่ว่าข้อยเฮ็ดก็ได้ผลหลายคนแล้วเดะสามสี่คนแล้วเดะ ซุมอันเล่นชู้กับผัว
แต่ว่ามาบัดนี้ผัดมาเป็นผู้เฒ่าธรรมดา
อืมเป็นผู้เฒ่าธรรมดาแต่ว่าบ่แต่งตัวตอนนั้นน่ะช้างก็ช้างเผือก
อืม
ใส่กระโจมหัวทั้งสองคนเลย
มาตอนนี้แต่งตัวธรรมดาเป็นคนธรรมดา
แต่งธรรมดาอืมข้อยก็ว่าเพิ่นล่ะ
มาสองคนพร้อม
มาสองคนคือเก่า
มาเอิ้นออกไปว่า
เออเขาเอาเลข
เอาเลขอีหลามาเอาเลขติ
อืม อืมควักมือใส่ข่อยจั่งซี้
เออ
อืมมามามาเอาเลขว่าซั่นข่อยก็เลยว่าเอ้ามันผู้ใดคือบ่เคยเห็นหน้าข่อยก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
อืมมามามึงอยากได้บ่เลขข่อยก็ย่างใส่โลดแล้วเนาะ
อืม
ย่างใส่ก็เลยว่าตัวใดล่ะพ่อก็เลยว่าจั่งซี้ โอ้พ่อเอามาแต่ไกลเด้เพิ่นว่าเออได้ตัวใดพ่อเพิ่นเลยว่าแปดหกเจ็ดเพิ่นว่า
อืม แปดหกเจ็ด
เออก็เลยว่าล้างบ่ได้บ่จนได้ถามเพิ่นเนาะเฮงตัวล้างบ่ได้บ่สองตัวบ่ให้บ่บ่พ่อบ่ให้พ่อให้สามตัวเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
บัดยามสิกลับเพิ่นก็ว่าอย่าลืมเด้อแปดหกเจ็ดเด้อล่ะเด้อเพิ่นว่า ข้อยยังจำได้จับสายตาข้อยเลยแหมจนข้อยบอกลูกข้อยข้อยว่า สูบ่ต้องอันนั้นดอกสูหาเงินเก็บบักหอยสูมาขายซื้อเอาข้อยว่า หามันเป็นจั่งบุญข้อยว่าจั่งซี้นะ
อืม เพิ่นบอกคักเบิ่งบอกแน่ปานนี้เนาะ
ปู่ว่า อือบอกคักปานนี้
ก็เป็นตานามันเป็นตาลองเบิ่งอยู่นั่นแหล้ว
อืมบอกคักอีหลีพ่อใหญ่เฮงจนจำได้ติดตาสะเดิดขึ้นข้อยยังคิดพ้อหน้าเพิ่นยิ้มเพิ่นหัวเพิ่นเว้านำข้อยอยู่
อืม
อืม แต่ว่างวดอั่นเจ็ดห้าน่ะเพิ่นบ่เพิ่นบ่ให้เห็นโตเดะ
เพิ่นก็ อืม
แต่ว่ายินแต่เสียงถิ่มเงินลงให้ข้อย อืมงวดนั้น
บัดนี้ให้เห็นโตอย่างเดียว
เออแต่ว่าเป็นเสียงผู้เฒ่างวดนั้น
อ๋อบ่เห็นโตของเป็นเสียงผู้เฒ่ามางวดก่อน
เออ
งวดนี้เห็นทั้งโต
เห็นเป็นโตจะเฮ็ดนี่แหล้ว
อ๋อโตคนข้างย่างแล้วติ
ขี่รถมาจกเกียพู้นแหล้ว
โอ้
อืม มาลงรถมาก็เอิ้นใส่ข้อยมา
ปู่เพิ่นนำมาให้คือเก่าล่ะนี่เนาะ
อืมนี่มาสายนี่ล่ะนี่
เพิ่นย้านบ่โชคดี มานำถนนเนี่ย
เออมาสายนี่ล่ะ เรือนยายแต่ก็อยู่นี่นี่
อืม
ข่อยก็นั่งคุยกันเล่นอยู่นี่นี่หม้องนี้เพิ่นก็ควักใส่ข่อยนี่ ข่อยก็ว่าเอ้า ข้อยบ่เคยเห็นหน้าเจ้าจักเทื่อเจ้าคือสิมาให้เลขข้อย เอ้าก็ยังว่าพ่อมาให้เลขเพิ่นว่าบ่เอาบ่เพิ่นว่าบ่อยากได้บ่เพิ่นว่ามันก็อยากได้แหล้วเนาะเพิ่นว่าได้ให้ถูกเด้ข้อยว่าจั่งซี้บ่ให้ถูกพ่อสิมาให้หยังเพิ่นว่าก็เอาตัวนี้แหล้วให้สามตัวอย่าลืมเด้อเพิ่นว่าเอาสองตัวคือบ่ให้แนวว่าเลขล่างตัวใดบ่บ่ได้เลขล่างพ่อได้แต่สามตัวเพิ่นว่า
อืม อืมยายก็ได้ถามเพิ่นอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่มีให้เนาะ
เพิ่นบ่มีให้
เพิ่นบ่ได้ให้
อืม
หรือแม่นสิเพิ่นสิมาให้ตั้งแต่เราลงกันคลิปก่อนก็เป็นได้เนาะ
อืมบ่รู้ตัวเลยจ้ะ
ที่ว่าอั่นมาขี่ใส่เรือนน่ะ
อืมแต่ว่าเป็นผู้หญิงอันนั้นนั่งขี้
อืมอันนั้นเป็นผู้หญิง
อืมเฮ้ยขี้บ่มาขี้ใส่หน้าเรือนข้อยว่า
เป็นผู้ชายเนาะ อืม
อืมฮ้วยมันปวดหม้องใดก็เบ่งออกหม้องหั้นแหล้วเพิ่นว่า
อืม
แต่ข้อยเลยพ้อคิดพ้อคันข้อยเหยียบขี้เหยียบหยังมันเป็นสิบห้าโลดข้อยเลยว่าซื้อไว้นะ
อืม
ข้อยมักอยู่
นะครับเด้อความฝันของคุณยายล้วนนะครับ
อืม
เพิ่นฝันว่ามีผู้เฒ่ามาบอกเพิ่นนะครับบอกสามตัวเลยนะครับ
บ่เคยมีจั่งซี้จักเทื่อเดะ
แปดหกเจ็ดนะครับเพิ่นก็แปลกใจบ่เคยฝันได้ปานนี้จักเทื่อแม้แต่ก่อนได้ยินกับบ่เห็นโตนำบัดนี้เห็นโตคนพร้อมได้ยินได้
เห็นโตผู้เฒ่าสองคน
ถามกันคุยกันพร้อมเพิ่นบอกแปดหกเจ็ดนะครับเด้อพอเฮงผ่านมาก็เลยมาสอบถามคุณยายนะครับพอเฮงเปี่ยวบุญบั้งไฟ
นั่งคุยกันจนฮู้แล้ว อืม
บ่ได้เตรียมอุปกรณ์การแสดงมา <laughs> บ่ได้เตรียมปากกาเตรียมหยังมาครับสิเปี่ยวบุญบั้งไฟเห็นเพิ่นก็เลยแวะถามเพิ่นนะครับก็คงสิเห็นอยู่ดอกเนาะ
แต่พระเจ้า แต่พระเจ้ามาลงอั่นหานำข้อยนี่บ่เคยได้สามตัวเทื่อเดะแม่นบ่
อ๋อบ่ได้
อืมมีแต่สองตัว
นี่งวดนี้แหละเนาะ
อืมมีอยู่อันเดียว
งวดนี้ละแปดหกเจ็ดนะครับเด้อคุณยายมั่นใจคักหลายเพิ่นซื้อไว้หลายแล้วนะครับลงทุนไว้หลายแล้วพี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ
เป๊ะขนาด คันเราซื้ออั่นสมมุติว่าออกอีหลีก็ร้อยคูณร้อยเราก็ได้แล้วสี่หมื่นเนาะ
ว้ายบ่ว่าแล้วเนาะ
อืม
คักแท้เด้
อืมข้อยว่าขอเงินแสนเด้อปู่งวดนี้ซี้ล่ะ
อือ
<laughs> ต้นไม้ก็ออกงามคักพู้นทางนี้ก็ออกทางนี้ก็ออก
อืม
ข้อยหาเลาะต้นอันนั้นข้อยก็จับกันจนเบิดนั่นคันต้นไม้จับกันยามใดข้อยสังเกตเบิ่งโลดเด้อกับแมงวันเข้าในมุ้งข้อย
อืม
คันแมงวันเข้ายามใดนี่เป๊ะโลดเดะคันบ่คันบ่มีโชคนี่งวดว่างหันว่างสองสามงวดน่ะแมงวันบ่เข้าเดะอันนี้เข้าอยู่ตลอดเลยจนแต่ข้อยได้เลขตัวนี้มาล่ะเข้าเลยตลอด
อื ม
ข้อยเลยว่าบอกแขกน้อยซื้อไว้ห้าร้อยคูณห้าร้อยก็ได้แขกน้อยโอ้
ผู้มีเงินซื้อไว้หลายๆแหน่ติ
บ่ซื้อซื้อส่ำซื้อห้าสิบคูณห้าสิบมันว่าแล้วแต่เจ้า
พี่น้อง เอฟ ซี ก็ซื้อเพื่อคุณยายนำเด้อครับเด้อเพิ่นก็เป็นคนบ่มีเงินดอกเป็นคนบ่ใครมีเงินบ่ใครมีเงินลงทุนแต่ว่าคันยามเพิ่นฝันได้ก็จังๆคือกันนะครับงวดนี้มาบอกให้สามตัวนะครับ
อืม
แปดหกเจ็ดนะครับ
คันสองตัวก็หกเจ็ดเจ็ดหกเนาะกลับไป
แม่น
อืม แต่ว่าเพิ่นบอกคักบอกแหน่เพิ่นยังเฮงเจ้าซื้อไว้ในเด้อหา
น้อยซื้อต่อบ่ซื้อจังไดเนาะ
อืม
คันฝันผู้ใดฝันว่าคนมาบอกผมซื้อไว้โลด
บอกคักบอกแหน่บอกเอิ้นไปเอาใจเฮียน
พี่น้องเอฟ ซี ก็ซื้อได้เด้อครับเด้อซื้อเพื่อเพิ่นแหน่ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ได้ อาจจะเป็นโชคลาภนะครับเพราะว่าเพิ่นก็เคยบอกตรงๆมาก็เข้าตรงมาหลายงวดคือกันนะครับ สำหรับความฝันของคุณยายล้วนหนึ่งหาก็ซื้อล่างไว้นำแน่นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลจากใบสองใบนะครับ
เขาก็ซื้อล่างซื้อบนแล้ว
อืมหาเทียบเป็นโชคลาภเนาะครับเนาะ ตามความฝันของยายด้วนนะครับ
เพราะว่าเพิ่นสิมาปีละเที่ยผู้เฒ่า คันฝันเห็นผู้เฒ่ามันบ่เคยพลาดจักเที่ยเด้อเฮง
เออให้พี่ อ่ะพี่น้องท่านผู้ชมเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆนะครับเด้อ